สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอมจะมาแชร์เรื่องราวความรู้ทางชีววิทยาให้กับคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้แอมเลือกเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ หลายๆคนคงกำลังสงสัยกันอยู่ว่าเทคโนโลยีชีวภาพคืออะไร เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เป็นเทคนิคการนำสิ่งมีชีวิต หรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตมาพัฒนาหรือปรับปรุง เช่น พืช สัตว์ หรือผลิตภัณฑ์ทางอาหาร เพื่อประโยชน์เฉพาะตามที่เราต้องการค่ะ แม้ว่าเราจะฟังดูว่าเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเป็นศัพท์ทางวิชาการ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดเลยค่ะ มนุษย์ของเรานะคะได้นำประโยชน์จากกระบวนการทางเทคโนโลยีชีวภาพ เข้ามาใช้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเป็นเวลานานนับหลายพันปีมาแล้วค่ะ ซึ่งเราจะเห็นในรูปแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการหมักดองอาหาร เช่น เต้าเจี้ยว แหนม หรือว่าปลาร้าที่เรารู้จักกันนะคะ รวมถึงการทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยก็เช่นกันค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเขาหมายถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ที่มีวิทยาศาสตร์เป็นรากฐาน ซึ่งประกอบไปด้วยหลายสาขาวิชาผสมผสานกันค่ะ ซึ่งได้แก่สาขาชีววิทยา จุลชีววิทยา เคมี และอนุพันธุศาสตร์ที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะคะ เช่น จุลินทรีย์และพืช หรือว่าสัตว์นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสหวิทยาการที่นำความรู้พื้นฐานสิ่งมีชีวิตไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ตั้งแต่จะเริ่มจากเรื่องการขยายและการปรับปรุงพันธุ์สิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั่นเองค่ะ หรือการนำผลผลิตจากสิ่งมีชีวิตที่ได้เนี่ยไปแปรรูปเป็นอาหารหรือยา รวมไปถึงกระบวนการที่ใช้แปรรูปผลผลิตในระดับโรงงานและกระบวนการที่ใช้สิ่งมีชีวิต เช่น จุลชีพในการบำบัดน้ำเสีย หรือการนำของเสียไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เขามีความสำคัญอย่างไรกับเรา เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านเกษตรกรรม อาหารและการแพทย์ โดยเขามีวัตถุประสงค์ต่างๆนะคะ เพื่อลดปริมาณการใช้สารเคมี และเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็เขาบอกว่าเพื่อคิดค้นอาหารที่ให้คุณค่าทางโภชนาการที่สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ก็มีการนำวิทยาการทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางเลย ที่เราเห็นเด่นชัดที่สุดก็คือในทางการแพทย์และการเกษตรนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ เป็นผลมาจากความก้าวหน้าแหละ มันเกิดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีชีวภาพ เขาก่อให้เกิดความหวังใหม่ๆขึ้นนะคะ ความหวังใหม่ๆในการคิดค้นหาทางแก้ปัญหาสำคัญที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ ทั้งทางด้านเกษตรกรรมและอาหาร รวมถึงการแพทย์อีกด้วย ซึ่งผลงานวิจัยค้นคว้าทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ที่เขาได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติที่โดดเด่นที่สุด ก็คือเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อการเกษตร ในที่นี้นะคะก็หมายถึงการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์พืชค่ะ โดยเขามีวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและเซลล์พืชและการตัดแต่งยีน อ่า เมื่อพูดถึงการตัดแต่งยีนนะคะ เราก็จะนึกถึงเลยก็คือแกะ หรือว่าการโคลนนิ่ง ซึ่งวันนี้นะคะ แอมจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับแกะดอลลี่ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ย นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันโรสลินประเทศสกอตแลนด์เนี่ย เขาได้สร้างแกะที่เกิดจากการโคลน เขาสร้างแกะที่เกิดจากการโคลนนิ่งเนี่ย เป็นผลสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก โดยเขาเอาเซลล์ต่อมน้ำนมของแกะตัวหนึ่งนะคะ ไปผสมกับไข่ที่ไม่มี ดี เอ็น เอ ของแม่แกะอีกตัวหนึ่ง แล้วเขาจะใช้ไฟฟ้ากระตุ้นทำให้ไข่นั้นพัฒนาไปเป็นตัวอ่อนได้ ซึ่งตัวอ่อนที่ได้นี้นะคะ ก็จะมีเฉพาะ ดี เอ็น เอ ที่ได้จากเซลล์ต่อมน้ำนมจากแกะตัวแรกเท่านั้น จึงถือว่าตัวอ่อนนี้เป็นการโคลนของแกะตัวแรก ก็เปรียบได้เหมือนกับการทำสำเนานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวอ่อนที่ได้ก็จะถูกนำไปฝากไว้ในครรภ์ของแม่แกะอีกตัวหนึ่ง จนกระทั่งแม่อุ้มบุญตัวนี้นะคะ ก็คลอดลูกออกมา ลูกแกะตัวนี้ก็เลยมีชื่อว่าดอลลี่ ซึ่งเขา ซึ่งดอลลี่เนี่ยเขาถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากนั้นเป็นต้นมานักวิทยาศาสตร์หลายๆกลุ่มเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาเทคนิคการโคลนนิ่งแบบอื่นที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมทั้งมีการโคลนสัตว์อื่นๆ เช่นหนูหรือว่าแมวแล้วก็สุนัข ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอมก็ขอแบ่งปันเรื่องราวทางเทคโนโลยีชีวภาพไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังเป็นอย่างมากนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ